อันนี้เป็นตำไทย
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มาจะข้าวด้วยค่ะ คุณแม่เด้อเดี๋ยวเปล่าเฮียนยูนะครับ ไหนจะต้องตามลูกค้าด้วย มาขายยา อ่ะน้องว่าน60บวก60 120 บาทเด้อนะครับ อยากได้อะไรเพิ่มไหมบ้าง เหลือไข่ปูนะครับไข่ปู ไข่ปูก็จะออกเปรี้ยวหวานแต่เปรี้ยวมันจะนำกว่าหวาน
อือฮึ มีตำโคราชด้วยเหรอ
โคราชเป็นไทยใส่ปลาร้าเนาะ
ไม่มี อ๋อ
เป็นตำปลาร้าใส่ไทยตำไทยมีค่ะ
อ๋อมี
50 บาทที่นี่
อ๋อ
50 บาทขายดีนะใส่ข้าวปุ้นด้วย
ตำนครราชสีมา
ทางโคราชเขาจะเด่นเรื่องหมี่เนาะหมี่แปรรูปเนาะ
ใช่ ผัดหมี่ผัดหมี่
สีเขียวได้จากใบเตยอัญชันสีม่วงเนาะกระเจี๊ยบสีแดงไหมโอเคที่แปรรูปกันเนาะเป็นสินค้าส่งออกเนาะอย่างต่างประเทศเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของเมืองโคราชบ้านเองเนาะ
ครับ ใช่ ครับ
มีโคราชบริษัทพันวานะ
มีคั่วมี เอามีไปคั่ว
<laughs> แต่คนอีสานคือนะครับต้องเอาข้าวปุ้นมาแทนมีเนาะ
ใส่หมู อ๋อ
เขาเอิ่นว่าตำโคราชนะคะชูโชนค่ะอันนี้ตำไทยปูค่ะ ผงชูรสพ่อค้าไม่ตักเยอะนะที่ใส่ 3-4 รอบ แต่ก็ต้องใส่เข้าใจไหม <laughs> หลายคนบอกว่าบางทีตักขึ้นมาบางทีมันติด
อืม น้ำตาลน้ำตาล อ่า
อะไรเงี้ยมัวคุยกับ ช่างกล้องอะไร
<laughs>
<laughs> บางทีไม่ได้ตักนะครับด้วยความที่เผลอเลยว่าจะตักอย่างเงี้ย
อืม
มันติดเฉยๆไม่ได้ตักนะคะติดเฉยๆนะคะไม่ได้ตักนะคะติดเฉยๆนะคะนี่ดังเลยครับว่าดีนี้ <laughs> ไม่ได้ตักนะคะติดเฉยๆค่ะ
<laughs> อ่า
<laughs> ดังเลยนะนี่ว่าดีนี้
ติดตะพีติดตะพี
ใช่ใช่ตักหมายความว่าอะไร <laughs> ติดแปลว่าอะไรไปหาเอานะโอเค บอกแล้วนะดังเลยนะเพลงนี้ ไม่ได้ตักนะคะติดค่ะ
อืม
<laughs> สวัสดีค่ะไม่ได้ตักนะคะติดค่ะ <laughs> เชิญนะคะมาตำเองเลยค่ะ <laughs> ไม่ได้ตักแต่ติดนะคะโอ้ติดปากเลยนะเพลงนี้ พ่อค้าแต่งเพลงชอบแต่งเพลงถามว่าจบเพลงไหมไม่ค่ะ
อือฮึ
<laughs> ได้10 พยางค์เนาะนะครับส่วนมาก ไม่ได้ตักนะคะติดค่ะโอเค <laughs> เชิญนะคะเชิญมาตำเองเลยค่ะโอเค เพลงพ่อค้าแต่ง <laughs> ไม่ได้ตักแต่ติดค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญมาตำเองเลยค่ะ รวมทะเลเนาะนะครับกว่าจะได้กินปูม้า ที่พ่อค้าชอบเหมือนดีดม้าดีดนะ <laughs> มันวัตถุดิบมันตกซีเมนต์นะคะเดี๋ยวพ่อค้าตัดคลิปนะพ่อค้าไลฟ์ให้ดูอยู่
ครับ
มันเป็นพื้นกระเบื้องมันลื่น อะไรที่มันตกพ่อค้าชอบ มันก็เลยดูเหมือนคนเสียเส้นคนดีด <laughs> อยู่ตลอดเวลาข้างเนี้ยด้วยสัญชาตญาณของคนเนาะนะครับ เวลาล้มเราก็ต้องผลักไว้นะครับ ก็เลยแบบอยู่อย่างเงี้ย
ใช่
ประมาณนี้นะครับ safety first เขาเรียกว่า safety first cooking safety first เนาะ working นะครับ เวลาทำงานเนี่ยต้อง safety first นะคะอะไรประมาณนี้ ไม่รู้เลยนะครับ มันจะเกิดตอนไหนเนาะนะครับ กับเราอันตรายเกิดได้ทุกเมื่อนะ ขับขี่ปลอดภัยเปิดไฟใส่หมวกกันน็อกค่ะ รถยนต์รัดเข็มขัดนิรภัย มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกนะคะ เราระวังแต่เขาไม่ระวังก็เกิดค่ะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อค่ะ safety first ค่ะ
ใช่
<laughs> หลายคนบอกว่างึงงงงก็ยังคนเสียเส้นแมนอยู่ค่ะ คนเสียเส้นแต่หาทำมาหากินเด้อค่ะแต่ดอก <laughs> เห็นบ้าๆบอๆจังซี่กะทำมาหากินค่ะ
โอ้วันนี้ทะเลรวมเหรอ
ไม่ได้ขอใคร <laughs> ใช่แล้ว รวมทะเล
มีหอยแครง
นะ
มีปูม้าน่ากินมาก
กุ้งสดปูม้าหอยแครงนะ 130 บาทปูม้าได้เป็นตัวๆเนาะ
เออ ใช่ใช่
กุ้งสดๆหอยสดๆปูสดๆนะคะ
อ่า